คะพาไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยค่ะต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วก็ไร้ปาฏิหาริย์นะคะสำหรับเจ้าเตี้ยมช.หรือว่าสุนัขเซเลบแห่งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เมื่อวานนี้มีการแจ้งข่าวในเพจ Facebook เตี้ยมช.บอกว่าเจ้าเตี้ยเนี่ยตายแล้วนะคะแล้วตอนนี้เองตำรวจก็กำลังเร่งตรวจสอบสาเหตุการตายของเจ้าเตี้ยด้วยละค่ะเพจ Facebook เตี้ยมช.สุนัขเซเลบแห่งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก่อนหน้านี้ได้มีการประกาศตามหาเจ้าเตี้ยนะคะหลังจากที่หายตัวไปอย่างปริศนาเมื่อวานนี้มีการยืนยันบอกว่าจากไมโครชิปที่ฝังติดตัวเจ้าเตี้ยพบว่าเจ้าเตี้ยเนี่ยตายแล้วนะคะล่าสุดเองทางเพจก็ออกมาชี้แจงอีกหนึ่งเรื่องเพราะว่ามันก็มีกระแสข่าวลือบอกว่าไปพบศพเจ้าเตี้ยเนี่ยคืออยู่ในถุงแล้วก็ถูกทิ้งไว้อยู่ข้างทางนะคะเพจ Facebook เตี้ยมช.บอกว่าเรื่องนี้ไม่จริงคืออยากจะให้แยกแยะแล้วก็หยุดแชร์ภาพนี้เพราะว่าร่างของเจ้าเตี้ยเนี่ยตอนนี้ให้คุณหมอชันสูตรกันอยู่ด้วยนะคะและจากนั้นก็จะมีการหาสาเหตุการตายของเจ้าเตี้ยกันต่อไปพร้อมกับยืนยันว่าร่างของเจ้าเตี้ยเนี่ยไม่ได้ถูกห่อหุ้มตามที่มีข่าวตามที่มีการแชร์กันไว้ค่ะขณะที่ตำรวจชุดสืบสวนและร้อยเวรสภ.ช้างเผือกหลังเข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุตามที่ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีก็ยืนยันอีกเสียงว่าซากสุนัขดังกล่าวตายอยู่ข้างทางจริงแต่ว่าไม่ได้อยู่ในถุงพลาสติกหรือว่ามีการปิดบังอำพรางแต่อย่างใดค่ะซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างดำเนินการตรวจสอบบริเวณใกล้เคียงแล้วก็จะไปไล่ดูจากกล้องวงจรปิดด้วยนะคะพร้อมกับสืบสวนพยานหลักฐานต่างๆเพื่อจะติดตามว่าเจ้าเตี้ยเนี่ยจากที่อยู่ในมช.เนี่ยแล้วมาอยู่ข้างทางมาอยู่ในป่าได้อย่างไรรวมถึงจะไปหาสาเหตุถึงการตายของเจ้าเตี้ยในครั้งนี้ด้วยซึ่งหากว่ามีมนุษย์หรือว่ามีคนเข้าไปเกี่ยวข้องก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปด้วยค่ะ
แฟนคลับเพจเตี้ยมชนะคะรอฟังปาฏิหาริย์นะสุดท้ายแล้วก็ยืนยันว่าตายแล้วจริงๆนะคะสำหรับเจ้าเตี้ยไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะจากเรื่องของเจ้าเตี้ยเป็นเรื่องของฝูงลิงแสมที่จังหวัดพังงานะคะตั้งแต่เริ่มมีการประกาศมาตรการล็อกดาวน์เป็นต้นมานักท่องเที่ยวในจังหวัดพังงาก็หายไปด้วยนะคะจนทำให้ขณะนี้ชาวบ้านเองเนี่ยก็ต้องมาให้อาหารเจ้าลิงแทนค่ะเพราะว่ากำลังอดอยากหิวโหยกันเลยทีเดียวต้องนำข้าวคลุกกากมะพร้าวเอามาให้ลิงกินประทังชีวิตไปก่อนนะคะโดยเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดสุวรรณคูหาหรือวัดถ้ำอยู่ที่ตำบลกระโสมอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดพังงาด้วยนะคะแต่ละวันก่อนหน้านี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวจำนวนมากและทุกคนก็ชอบซื้ออาหารมาให้ฝูงลิงแสมกินกันจนอิ่มทุกวันทำให้มีประชากรลิงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนมีจำนวนมากกว่า
อืม อืม ค่ะ
หนึ่งพัน ตัวค่ะแต่ต่อมาเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ระบาดทำให้ทางจังหวัดประกาศปิดการท่องเที่ยวธุรกิจด้านการท่องเที่ยวทั้งหมดก็ต้องหยุดกิจการชั่วคราวจึงไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามา ทำให้ฝูงลิงที่เคยมีอาหารกินกันอย่างสมบูรณ์เริ่มที่จะขาดแคลนอาหารเพราะทางวัดเองก็ต้องบอกว่าเลี้ยงไม่ไหวนะคะมีอาหารให้ลิงกินจำนวนน้อยด้วยการสั่งซื้อกล้วยมาให้กินอาทิตย์ละประมาณสองร้อยกิโลกรัมบางวันก็อาจจะมีคนใจบุญเนี่ยนำผลไม้มาให้ลิงกินบ้างในขณะที่เจ้าของร้านขายข้าวแกงข้างเคียงก็มีการหุงข้าวสวยเนี่ยแหละค่ะนำไปคลุกกับกากมะพร้าวแล้วก็เกลือนำเอามาให้ลิงกินกันไปก่อนนะคะพร้อมกันนี้วิงวอนให้ผู้ใจบุญช่วยกันสนับสนุนอาหารให้ลิงฝูงนี้ให้มีชีวิตรอดอยู่คู่กับวัดตลอดไปค่ะ
มันไม่มีอาหารกินนักท่องเที่ยวไม่มา ทางวัดก็ไม่มีอาหารพอแม่ค้าก็ไม่มีอะไรจะแจก
ครับ
เพราะไม่มีรายได้
ครับตอนตอนนี้ช่วยเหลือลิงกลุ่มนี้ยังไงบ้างครับ
มีนายกอบตนำข้าวสารมาให้ช่วยหุงให้เอามาแจกลิงได้ทั้งนกได้ทั้งหมาได้ทั้งลิง
ครับ
แล้วก็ดักเพื่อนๆต่างๆช่วยบริจาคกันมาแล้วแต่ถนัดเอาอาหารมาให้หรือว่าจะเอาข้าวสารมาแจกมามาให้กับทางร้านแล้วก็ช่วยหุงให้เอามาแจกก็ได้หรือว่าจะเอามาแจกเองก็ได้แล้วแต่ เขาจะถนัดแบบ
นี่แหละค่ะกินกันทั้งหมาทั้งลิงทั้งนกแบบนี้เลยคือไม่ใช่แต่คนนะคะที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด
ค่ะ
สิบเก้า สัตว์แบบนี้ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันช่วยอะไรกันได้ก็ช่วยกันไปต่อนะคะ
อืม ค่ะ